ประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา และถวายเทียนพระราชทานจังหวัดสระบุรี ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร จังหวัดสระบุรี ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กรกฎาคม 2568 และจะมีพิธีเปิดงานวันที่ 9 กรกฎาคม เริ่มขบวนแห่ในเวลาประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา มีความโดดเด่นเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก และแต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เดินทางมาร่วมงานนับแสนคน โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวจีน สิงคโปร์ ฮ่องกง เป็นต้น สร้างเม็ดเงินทางด้านเศรษฐกิจให้จังหวัดสระบุรีได้เป็นอย่างดี และปีนี้นโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายบัญชา เชาวรินทร์ ก็สั่งการให้มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา เพื่อให้เกิดความประทับใจแก่พุทธศาสนิกชน และนักท่องเที่ยวที่มาในงาน โดยในวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา จะเริ่มเคลื่อนขบวนเทียนพรรษาพระราชทาน ขบวนรถบุปผชาติ ขบวนศิลปวัฒนธรรม ขบวนส่งเสริมการท่องเที่ยว ขบวนชนชาติพันธุ์ในจังหวัดสระบุรี จากนั้นเวลา 18 นาฬิกา เป็นพิธีเปิดงาน ซึ่งวันแรกจะมีเพียงรอบเดียว และพิธีล้างเท้าพระ ในส่วนวันที่ 10 ถึง 11 กรกฎาคม 2568 กำหนดตักบาตรวันละสองรอบ รอบเช้าเวลา 9 นาฬิกา และรอบบ่าย 15 นาฬิกา งานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา เป็นประเพณีที่สำคัญของชาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี โดยจะจัดขึ้นในวันเข้าพรรษา ในวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี แต่เดิมชื่อ ตักบาตรดอกไม้ แต่ภายหลังได้มาเปลี่ยนชื่องานเป็นตักบาตรดอกเข้าพรรษา เพื่อให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของงาน ที่มีดอกไม้ชนิดนี้เป็นส่วนสำคัญในพิธี ซึ่งดอกเข้าพรรษาจะเบ่งบานในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ต่อมาจังหวัดสระบุรี ยกระดับความสำคัญงานประเพณีนี้ขึ้นเป็นระดับชาติ เพื่อให้ความสำคัญในการนำทุนทางวัฒนธรรมของจังหวัดของเรา มาเพิ่มมูลค่าในทางเศรษฐกิจ เพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ จนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งก็กำหนดจัดงานขึ้นก่อนจะเข้าเทศกาลเข้าพรรษาของทุกปี ถือเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า และมีประวัติความเป็นมาคู่กับวัดพระพุทธบาทมาอย่างยาวนานหลายศตวรรษ
ค่ะสำหรับการจัดงานของเรานะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 วันที่ 10 และวันที่ 11 กรกฎาคมนะคะ
นะครับ นอกเหนือจากคนพุทธศาสนาสระบุรีแล้ว พุทธศาสนิกชนชาวสระบุรี แล้วก็นักท่องเที่ยวทั้ง ทั่วประเทศไทยแล้วกันนะครับ ก็ลองมาดูมาชมในเรื่องของประเพณีนะครับตักบาตรดอกเข้าพรรษา แล้วก็ประเพณีเรื่องของการถวายกฐินพระราชทานปี 2518 ซึ่งจะมีความแตกต่างจากปีที่แล้ว ตั้งแต่มัน ยังเป็นระดับท้องถิ่นระดับจนกระทั่งขึ้นสู่ระดับชาติฉะนั้นสิ่งตัวนี้เราก็ต้องรักษาคงไว้ให้ได้ ถ้า งานประเพณีลักษณะนี้เราจัดได้คงยืนนาน แล้วก็สามารถจัดได้ดี มันก็เป็นกำลังใจให้คนที่มีส่วนในร่วมการจัดงานทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคเอกชน ภาคราชการนะครับ ภาคองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะจัดงานลักษณะนี้ขึ้นอีก ก็เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับ มาให้กำลังใจ นะครับคนพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อให้งานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษานะครับและประเพณีถวายกฐินเทียนพระราชทานเนี่ยได้คงอยู่ต่อเนื่องไปจนปีที่เท่าไหร่ไม่รู้จาก 22 ปีจากนี้ 22 ปีที่จัดมาเรื่อยๆไปนะครับ